โยมจำหลวงตารูปหนึ่งอยู่ทางอำเภอพะยืนได้บ่ นี่ตามรูปเลย ที่ลาวไปอยู่วัดป่าช้าแห่งหนึ่ง เป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ เป็นป่า เป็นป่าชาวบ้านวัดต่อไป ลาวไปอยู่หั่น แล้วก็มีชาวบ้านหลายคน เอาหมาไปปล่อยไว้หั่น คันแม่นนับอีหลีนี่ ถ้ามันบ่ตายนี่โยม เป็นร้อยพุ้นเด้ แต่ว่าลาวอยู่ผู้เดียว ไปบิณฑบาตมา เจ้าของก็ปั้นหนึ่ง นอกนั้นก็ให้หมา หมาเป็นร้อยนี่ โตอิ่มก็อิ่ม โตบ่อิ่มก็บ่อิ่ม กัดกันแซวซะ บางโตก็ไปหากินเป็ดกินไก่ชาวบ้าน สร้างความเดือดร้อน อาตมาไปเยี่ยมยามลาวยามใด ลาวก็สิว่า โอ้ย ทุกข์แฮง ทุกข์แฮง หลวงพี่เอ้ย ทุกข์แฮง จักสิหาหยังมาเกียมัน อาตมาไปหาลาวเทื่อที่สอง เทื่อที่สาม ก็มองเห็นความทุกข์ของลาว มีแต่ว่าทุกข์จากเรื่องหมา บาดทีนี้อาตมาก็เลยบอกบุญญาติโยมไป ได้อาหารหมามาสามสี่กระสอบ เอาไปถวายลาว ลาวจั่งค่อยมีความสุข ลาวจั่งมีความอุ่นใจ บาดทีนี้อาตมาก็บ่สามารถที่สิซ่อยเหลือลาวได้ตลอด เพราะว่ายุคนี้ การที่โอนเงิน การที่นั่นอันนี้นี่ มันก็ เขาก็มองบ่ดีแล้วเด้ บางกลุ่ม อาตมาก็เลยบอกลาวว่า ผมบ่สามารถที่สิซ่อยหลวงตาได้ เพราะว่าซุมื้อนี้นี่ มันมีข่าวพระหลาย เขาบ่ค่อยอยากทาน ลาวก็เป็นทุกข์อยู่หั่นละ ผลสุดท้ายอาตมาก็เลยบอกทางพ้นทุกข์ลาว หลวงตาอย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ หลวงตาทุกข์แฮงแม่นบ่ ก็สิทุกข์อยู่หั่นแหล้ว หลวงตาลองหนีเบิ่งเด้อ แล้วหลวงตาสิมีความสุข เอ้า แล้วหมาหมู่นี้เด้สิกินจั่งใด อยู่จั่งใด เอ้า ตั้งแต่หลวงตาอยู่มันก็บ่อิ่ม มันก็ไปหากินเป็ดกินไก่ชาวบ้านอยู่ดี มันก็เป็นกรรมของมันเอง หลวงตาก็เป็นทุกข์ หลังจากนั้นบ่โดน ลาวหนีเลย ลาวเผ่นเลย โทรไปถามว่ามีความสุขบ่ โอ้ย จั่งแม่นมีความสุขแฮง เพราะว่าบ่ได้ยึดติดกับมัน บ่ได้หาข้าวหาน้ำมาให้มัน มันก็เลยใช้ชีวิตอย่างมีความสุข